เอานะ
เอาละ
เออ เออ <laughs> อยากเล่นกันจังดนตรีเนี่ย
อืม
จะเล่นกันทำไม เล่นกันเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองหมด เออ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกับเพื่อนผมเนี่ย
ใครเป็นเพื่อนมึง
<laughs> จะมาคุย
ใครเป็นเพื่อนมึง
จะมาคุยคุยกันว่า จะเล่นดนตรีเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรแต่ว่าในช่องอื่นเนี่ยเขาก็
อืม
พูดพูดกันไปเยอะแล้วแหละ
อืม
อันนี้จะมาอีกมุมนึง
มึงจะกันไหนกันไหนเขาว่ากันเถอะ
ไม่ได้ขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องจริงมาคุยกันเออว่า
อ่า
ว่ามันความจริงเนี่ยเป็นยังไงว่าเราจะไปเล่นแล้วเงี้ยเราจะต้องเจออะไร นะ เอาวันนี้แบบว่า คนที่เขาแนะนำดีๆนะเราก็ไปหาดูได้แหละอันนี้จะเป็นแบบเบื้องลึก อ่ามึงต้องเจอแน่ละมึงเข้าไปเนี่ย
อืม อืม
เออการเล่นดนตรีเนี่ย ต้องเตรียมอะไรก็คือเตรียมจิตใจให้พร้อมเลย
อืม
เออ
มัน
จิตใจเนี่ย
มันมีความเครียดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
สำคัญ โอ้โห ต้องจิตใจต้องเข้มแข็งเลยมึงเข้าไปเนี่ยมึงโดน
โดนอะไร
โดนโกงแล้ว โดนอมตังค์เนี่ยมึงต้องโดนแล้วแหละ
อืม
เตรียมใจเลยยังไงก็ต้องโดน
ใครมันจะมาโอม
มันอมมันในพวก หัวหน้าวงไอ้คนรับงานเนี่ยมึงดูให้ดีอ่ะ ไอ้พวกนี้ตัวดีเลยยังไงก็ต้องโดน
อืม
ไปเล่นเนี่ยต้องโดนอมตังค์อ่ะอันนี้คือพูดจากประสบการณ์ก็คือเนี่ยนะเจอมาหมดแล้ว การโดนเอารัดเอาเปรียบใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม การเอารัดเอาเปรียบเนี่ยคือเนี่ยโดนมึงต้องโดนอ่ะ อมตังค์ อย่างไอ้คนที่จะอมตังค์เนี่ยดูสังเกตง่ายๆเลย ไม่ยากเลย
อืม อืม
มันจะพูดดูดี พูดแบบน่าเชื่อถือ
อืม
ฟังแล้วแบบเออเฮียแม่งพูดดีเว้ย พูดแล้วแบบเชื่อมันเลยอ่ะ
อ่า
นั่นแหละพวกเนี้ยตัวดีเลย
ขอสักประโยค
มันไม่ใช่เป็นประโยคมันมันเป็นลักษณะการคุย คุยกับเราพูดกับเราโอ้โหเป็นจิตศาสนาดูเป็นการเป็นงานมากเลย
อืม
และไอ้คนพวกนี้พูดนี่ เจ้าของร้านแม่งจะเชื่อ
อ่า
เออเจ้าของร้านแม่งก็โดนหลอก ไอ้เหี้ยก็มันหลอกกันอะต่างคนต่างหลอกใช่ไหม
อืม
นี่แหละต้องโดนอมตัง
อืม
หนึ่งเลยโดน
แล้วรู้รู้ตัวตอนไหนว่าโดนอม
ฮะ
รู้ตัวตอนไหนว่าโดนโดนอม
มัน
อมอมนี่หมายถึง
มัน
ตังนะครับ
มันจะ
พี่ป๋องโดนอมนี่คือตังนะครับ
เออมันจะ ต้องรู้แบบ คือไอ้วงพวกนี้สังเกตได้ง่ายเลยเรื่อง เรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง เขาเรียกอะไรเรื่องเงินวงอะไรมันจะเป็นแบบว่าดูเป็นความลับเอ๊ะสรุปแล้วมันได้เท่าไหร่วะ
เออมึงก็พูดมาเลยว่าสรุปตอนที่มึงรู้ตัวมึงรู้ตอนไหนอะยังไงอะ
เรา อ้าวก็นี่ไงมันเป็นความลับไง
อ่า
อยู่ไปอยู่มาเฮ้ยทำไมมันลึกลับจังวะค่าตัวอะไรเงี้ยมันเอ๊ะวงเราเล่นกันอย่างงี้มัน ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมันไม่ชัดเจนเลยวะนะมันสรุปมันยังไงมันเป็นเรื่องที่คลุมเครือไงมันจะไม่ชัดเจนอ่ะมันจะมันจะรู้อ่ะ
อืม ทำไมชัดเจนก็คืออันนี้มึงยังไม่รู้ไงแล้วมึงรู้ว่ามันรู้ว่าอม
รู้อันนี้อันนี้อันนี้คือเริ่มรู้แหละ
อ่ะรู้แล้ว
อยู่ไปนานๆนะมันจะรู้แหละว่าแม่งไม่ใช่แล้วไอ้เฮีย
สรุปหัวหน้าหัวหน้าวงแม่งอมตังค์
อมตัง
เออ
ไอ้พวกเฮียนะอม อมตังอ่ะ
แล้วมึงเข้าไปน้องใหม่แล้วแล้วมึงทำไงอ่ะพอรู้ตัวแล้ว
ก็ต้องทำยังไงเขาเดี๋ยววิธีก็คือเดี๋ยวมันอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ชีวิตดนตรีก็จะพาเราไปเราก็จะอ่านเราก็ต้องเปลี่ยนวงย้ายวงประสบการณ์
อืม
สะสมกันไป
แต่ก็ต้องแยก
ต้องแยกไปนี่คือต้องเตรียมใจไว้
อืม
ต้องเจอคนที่เฮี้ยต้องโดนแน่ๆแหละไอ้พวกเนี่ยแหละ
อืม
ตัวดีเลยแหละ
อืม
สังเกตง่ายๆอย่างที่บอกก็แหละแม่งจะพูดดูดีชิบหายเลย พูดอะไรแม่งโอ้โหแม่งน่าเชื่อถือไปหมด <laughs> ฟังแล้วแบบโอ้โหแม่งเคลิ้มตามนั่นแหละไอ้พวกนี้ตัวดีเลย
อืม
เออแต่ที่ดีๆเขาก็มีไม่ใช่ไม่มี
อืม
ที่มันชัดเจนเออเนี่ยมันก็มีแหละปนกันไปคนดีไม่ดีก็ปนปนกันไปแหละ คนเฮี้ยแต่ใจคนเฮี้ยนี่จะเยอะ ต้องกลัวเลยต้องเจอกันหมดอ่ะ
อ่า
คนอย่าไปเล่นอ่ะแนะนำก็คืออย่าไปเล่นอ่ะอย่าไปเล่นเลย
เอ้าคนก็อยากเป็นนักดนตรีแล้วมึงจะไปห้ามอะไร
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเป็นอ่ะเยอะแยะหมดแล้วทุกวันนี้แม่งเดินไปแม่งเจอแต่นักดนตรีใช่ไหม
เออ
มันจะไปกันเยอะแยะขนาดนั้นวะ
เออเขาอยากเล่นดนตรี
เออ มันเยอะเกินไปหมดอ่ะอย่าไปเล่นเลยเตรียมใจไว้
เออ คือคือพูดไปพูดไปก็คืออย่ามาแย่งงานมึง
ไม่ใช่ทุกวันที่กูก็ไม่มีงาน
<laughs>
<laughs> กูก็ไม่มีงาน
อ้าวหมายถึงไม่มีงาน
อ้าวก็ก็มันอย่างเงี้ยก็มันไม่มีงานเนี่ยก็เราแบบเออเราก็นำมาพูดให้ฟัง
เออพอมีแม่งก็จะอมตังค์อีก
มีก็อมตังค์แหละไม่ชัดเจน
อืม
เนี่ยต้องโดนประสบการณ์น่ะต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานแบบแย่ๆเยอะแยะ เออถ้าถ้าเราไม่ใช่เป็นไปแล้วแบบเป็นเพื่อนกันหรืออะไรเงี้ยไปอยู่กับ ใครก็ไม่รู้นะแม่งร้อยพ่อพันแม่มึงเจอเจอพวก
อืม
นี่จะพูดถึงไอ้พวกรุ่นใหญ่แล้วข่มแล้วมาแล้ว
เอาแล้ว
เอาละเฮียมึงมึงเพิ่งมาเนี่ย
อืม
เพิ่งอยากเพิ่งจะมาเล่นอ่ะมึงโจรแล้ว รุ่นใหญ่เนี่ยตัวดีเลยตัวกะโหลกกะลาเลยมันเยอะแยะไปหมดไอ้ห่า
โดนอะไรวะ
อ่ะเขาก็จะติไง พอเราเป็นเด็กอ่ะเข้าไปใหม่เฮ้ยมึงต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะติ
อ๋อ
ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีทั้งทั้งที่เราอ่ะเราก็เล่นเราต้องรู้ตัวแล้วเราเล่นยังไงเราแกะเพลงยังไงใช่ไหม
อืม อืม
อ่ะสมมติเรามั่นใจแล้วกูแกะได้แน่ละเพลงนี้กูเปี้ยแต่มึงไปเจอพวกรุ่นใหญ่หูแบบกวนส้นตีนเนี่ย เออมันมีนะ
เออ
มีหมดแหละ ทั้งที่ตัวเองแม่งก็เล่นก็เฮี้ยไม่ได้ไม่ได้สมควรที่จะไปวิจารณ์ใครเลยเนี่ยมึงต้องเจอ
อืม
เออนั่นแหละ
เจอพวกติพวกวิจารณ์
ต้องเจอ
เออ
ก็สรุปแล้วมึงก็อย่าไปเล่นเลย วงการนี้แม่ง แทงกันนะดูอะ
อืมแทงแทงยังไง
ก็คือลับหลังกันนี่คือด่ากัน
อืม
เสียเสียหายหายแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น นี่ก็โดนนี่ก็โดนนี่ก็โดนกันหมดอ่ะเออ
อืม
ต่อหน้านี่แม่งพูดจาแม่งโอ้โหเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เป็นแบบเป็นคนดูคนดีเลยเป็นพ่อพระใจบุญเลยลับหลังนี่แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งด่ากันซะแล้ว ชิบหายเนี่ยมึงต้องโดน มันมีหมดแหละไอ้พวกที่เล่นดนตรีอาชีพอะ
เออ อืมเจออมตังเจอติ
เนี่ยวงการเนี่ย เจอ
เจอแทงข้างหลัง
เจอแทงโอ้เยอะแยะไปหมด
แล้วแล้วมีมีอะไรอีก
อะ
วงการนี้ต้องเจออะไรอีก
เจอเยอะแยะมากมายอันนี้เราจะมาพูดถึงให้เตรียมใจไว้ก่อนนะจะต้องเจออะไรบ้างอ่ะ
อืม
เราต้องมาเจอแรงกดดันต้องมาเจอนักร้องเรื่องมากอีกอ้าว
อืม
มึงต้องโดน
ร้องนักร้องเรื่องมากนี่เรื่องมากยังไง
โอ้โหสารพัดเลย เดี๋ยวกูขอนึกก่อน <laughs> เพราะแม่งเยอะ
<laughs>
ถ้าพูดแล้วพูดยาวเลย <laughs> นักร้องเนี่ย
เอาดิเอามีอะไรปะเอามาทีละเรื่อง
จากร้องเพลงนั้นเพลงนี้โอ้โหส่งกันชิบหายไปปวงหมด
เออ
เออ
ก็เขาอยากร้องเพลงที่เขาชอบอ่ะ
สรุป อ้าวสรุปแล้ววงสมมุติเราไปอยู่วงใหญ่นักร้องมันมีห้าคน
อ่า นักร้องห้าคนเลยเหรอ
บางวงวงใหญ่ไงหญิงสองชายสองนักร้องตลกอ่าสมมติเป็นวงใหญ่นะ
อ๋อ
อ่านักร้องชายสอง
โอ้โห
มีนักร้องตลกด้วยอ่า
อ๋อนี่คือที่เล่น
ยุค
ที่นู่นป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นในเมืองไทย
พูดพูดพูดเมืองไทยนี่แหละพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นไงเออ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ ก็ต้องตามเล่นให้มันนะเพลงอ่ะ
เออ
เออมันก็เล่นกันเข้าไปอ่ะ แกะแม่งไม่จบไม่สิ้นอ่ะ แล้วก็มึงต้องเจอไอ้คำที่ว่าซ้อมเพลงจันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็ไม่รู้ ใครแม่งเป็นคนคิดขึ้นมาต้องจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหม
อ้าว
คือมึงไม่มีเพลงมึงก็ไม่ต้องซ้อมก็ได้
อืม
เออว่าซ้อมเพลงเยอะแม่งก็เครียด
อืม
จำเพลงไม่ได้เล่นดนตรีเราอย่าไปเครียดแต่แต่ทุกที่พูดมาเนี่ยมึงต้องโดนคนที่จะมาเล่นเนี่ยมึงเจอแน่แกะเพลงเยอะๆเนี่ย
อืม อืม
ประสาทจะแดกเลยแหละอ่าพูดจริงๆไม่มีทางอะ ที่ว่าจะหนีไอ้เรื่องพวกนี้ไปได้
อืม
เล่นเล่นดนตรีเนี่ยมึงก็แดกเหล้าเมาจะตายห่าแล้วมึงต้องมากลับมาแกะเพลงอีกห้าหกเพลงเงี้ยมึงไหวไหมล่ะ เออเอาความเป็นจริงอะมึงไหวหรอตื่นมาเนี่ยเฮียกูต้องมานั่งแกะเพลงอะ เออ แกะได้ก็เล่นออกมาดีไหมถ้าคนไหนทำได้ก็ถือว่าดีแล้วเราสำหรับสำหรับผมทำไม่ได้ เออก็เล่นเฮี้ยไปทุกวันนี้ก็ไม่มีงานเนี่ย <laughs> ก็เล่นเฮี้ยใครจะจ้าง
อันนี้ชีวิตจริง
<laughs> ชีวิตจริง
เบื้องหลังก็เป็นอย่างนี้
เรื่องเป็นอย่างนี้แหละใครแม่งจะไปขยันวะเอาความเป็นจริงอะ
อ่าแล้วที่ภาพลักษณ์ที่เขาบอกเฮ้ยมีการส่งเพลงมาให้แกะวันหนึ่งสิบเพลงแล้วก็ไปเล่นต่อพรุ่งนี้เนี่ย
โอ้ย
มันทำได้ไหมจริงๆในความเป็นจริง
ทำไม่ได้หรอก ใครทำได้ก็ทำอะกูทำไม่ได้
เออก็เคยเห็นเขาทำให้ดูในช่องนั้นช่องนี้เขาก็ทำให้ดูว่าแกะเพลงยังไงแล้วก็ไปเล่นเลย
เอ้ยมันก็ทำไปอย่างนั้นแหละเอาเป็นจริงจำได้ไหมล่ะสิบเพลงเพลงตีเพลงแล้ว
อ่า
ชั่วโมงก็สิบชั่วโมงแล้วเวลาไหนไปนอนอ่ะไหนมึงจะแดกเหล้าเมาอีกอะ มันจะแกะตอนไหนอะ เออตื่นมาไม่ไหวแล้วมึนปวดหัวแล้วก็เวลาไหนไปจำมา
อืม
เออ
เยอะนะ
มันเยอะอย่าไปเล่นเลย
ปัญหาเยอะ
หางั้นแหละมา
สรุปตอนนี้ก็เลยตัดปัญหาแล้วทำทำอะไรตอนนี้ทำอะไร
ฮะ เนี่ยว่ามาทำเนี่ยมันพูดให้ฟังไง <laughs> บอกให้มึงอย่าไปเล่นเลยมันไม่มันหรอก เออ
เออ
โอ้มันโอ้คนมันสารพัดร้อยพ่อพันแม่อย่าไปอย่าไปเล่นอ่ะ
อืม มีชีวิตไปทำไมเนี่ย
เตรียมเนี่ยนะคือถ้าอยากเล่นต้องเตรียมใจรับเรื่องพวกนี้แบบเออมึงไหวเปล่าวะ
อืม
ไอเรื่องเล่นเราไม่ต้องไปพูดหรอกเรื่องเล่นเราไปดูช่องอื่นอ่ะ
อืม
ช่องอื่นเขาสอนหมดแหละแค่
แล้วช่องเนี้ย
นี่จะพูดให้ฟัง
<laughs> เน้นสัจธรรม
เออความเป็นจริงอ่ะมึงทำได้ไหมล่ะความเป็นจริงอ่ะ
อืม แสดงว่าดูดูช่องนี้แล้วจะ
เออ
บรรลุ
ไม่ต้องบรรลุครับผมมาฟังก็ก็เอาไปคิดเอาเองไงว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
นะ อืม
อันนี้พูดเรื่องจริงที่เจอมาไง
นะ ใครชอบก็กดหัวใจใครไม่ชอบก็
เออ ไม่เป็นไร
อวยพรมัน
ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนี่พูดพูดให้ฟังจริงๆว่านักดนตรีแม่งเยอะโอ้โห
<laughs> คอมเมนต์ให้พรมันไป
เยอะแบบเดินไปไหนแม่งก็เจอนักดนตรีโอ้โหไม่รู้แม่งจะเป็นอะไรกันขนาดนั้นนักดนตรี
อืม นะเจอเรื่องแกะเพลงเรื่องนักร้อง
เออ ใช่
อืม
ความเป็นตัวเองก็ไม่มี
เบื้องหลังเจอปัญหาอะไรอีก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อนได้ไหม เพราะเพราะว่ามันเยอะ
มีมี เวลาบางทีมันนอนที่เดียวกัน ของมีคงมีค่าเนี่ย
ไอตัวไอตัวไอตัวนี้ไม่เคยเจอนะต้องต้องให้
หาย เพื่อนอ่ะเจอ
ต้องให้ตาแมนเล่าให้ฟังนะ
อ่า
คือใคร
เอาเจมไม่เล่าให้มึงฟังเหรอ
เออกูไม่เล่าให้กูฟัง เป็นไงเล่าให้กูฟังเนี่ย
สรุปคือ ตังหาย
เอออยู่ด้วยกันต่างหาย
ตังหายในห้องเออ
อ่า
เออจะมีเพื่อนอีก
อ่า
ไอตัวตังกูหายสมมติว่าตังในกระเป๋ากูหายไปเนี่ย
เออ
อ่ะ สมสมมุตินะสมมุติหายไป
เออ
สามหมื่น
โอ้โห
สมมุติ
อ่า
อ่ะ เฮ้ย เงินเยอะไอไอ ไอคนคนข้างๆก็
ไอ้เฮ้ยเอ้ยใครวะอะไรเงี้ยนะ
อ่ามันก็โวยขึ้นมาเลยเฮ้ยหายหายแล้วอ้าวค้นเลย
เออ เออ
จะค้นเฮียอะไรมึงก็เอาไป กินเหล้าดูดยาอะไรมึงไปแล้วมั้ง
โอ้โหนี่มึงต้องเจอ
มันมันจะค้นยังไงก็มาเอาไปแล้วอาจจะไม่ใช่แล้ว
คนที่ขโมยอีกอ้าวมันมีมันมีหมดแหละอ่า
อ่านี่ก็ต้องระวังตัวเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า รู้หน้าไม่รู้ใจนะ
มันมัน มันไม่ได้น่า อะไรอะน่ามาเล่นหรอกดนตรีอะ ถ้าเล่นแล้วแม่งไม่มี ความเป็นตัวเองก็อย่าไปเล่น
อืม
เล่นแล้วแม่งก็ต้องมาฝืนใจอย่าไปเล่นเลย
อืม
เลิกเลิกไปเถอะ ยิง
แล้วแล้วแล้วก็อะไรนะ
อะไร
แกะเพลงที่ไม่ชอบ
โอ้ยมันไม่ชอบอยู่แล้วแหละคือไม่ชอบเลย <laughs> คือเราไม่ชอบอยู่แล้ว
อืม
คือเพลงเอา ส่วนตัวนี่คือไม่ชอบอ่ะมัน มันไม่ใช่อ่ะเพลงโหเพลงเพลงยุคนี้มัน พูดถึงยุคนี้นะแบบ
อืม
ไม่ไหวอ่ะเราไม่ไม่ไม่ถูกใจอ่ะมันไม่กินใจมากกว่าเออแล้วพอถ้าพูดเรื่องลายดนตรีสมมติเราเป็นมือกีตาร์เงี้ย
อืม
เออทำไมโซโล่สมัยนี้มันเป็นอย่างนี้วะมันเล่นอะไรกันเยอะแยะมากมายวะอะไรเงี้ย คือมัน
อันนี้ไม่ได้จะด่าพาดพิงใครนะ
มันมัน มันไม่อินเราแค่ไม่อินเฉยๆ
แต่เป็นความไม่ชอบส่วนตัว
เออ ใช่ใช่ไม่ชอบส่วนตัวเฮ้ยมันฟังแล้วมัน
แล้วพอถูกส่งเพลงมาให้แกะไอเพลงแนวที่ไม่ชอบเนี่ย
เออ
มันก็จะขัดใจแล้ว
เข้าใจฝืนอารมณ์ตัวเองโอ้ย
ยกตัวอย่างเลย
ฮะ
ยกตัวอย่างหน่อยที่
ยกตัวอย่างยังไง
ขัดใจแล้วมันเป็นยังไง
ขัดใจแล้วเรา
ไอเพลงไอเพลงที่ขัดใจแต่ต้องเล่นเนี่ยมันมันเพลงยังไง
ก็เป็นเพลงทั่วไปเลยทุกทุกวันเนี้ยเพลงทั่วไปที่มันเขาเล่นเล่นกันนี่แหละเราก็ไม่ต้องไปพาดพิงเพลงเขาหรอก
อ่า อ่า
ก็ทำยังไงเราเราก็ตอนจำใจต้องเล่นก็ก็เล่นเล่นแม่งไปอย่างนั้นแหละ ก็ก็แกะส่งเดชไป <laughs> เราไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากเพราะว่าเพลงแม่งก็ ดังแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่งก็หายไปแล้ว <laughs> เฮียเล่นเล่นได้สองสามทีเลิกทิ้งแล้ว
อืม อืม
เออแล้วทำไมเราไม่มาหาเพลงที่ว่าเล่นแบบว่าแกะทีเดียวแม่งหาแดกได้กันตลอดอ่ะสมมติสมมติยกตัวอย่างเพลง ทะเลใจเงี้ย แกะวันนี้แม่งอีกสิบปีก็ยังเล่นได้อยู่
อืม
อ่ะถูกไหมอันนี้พูดเรื่องจริงนะ
อ่า
อ่ะพูดเพลงพวกเนี้ยอ่ะ อ่ะทะเลใจอ่ะเพลงพวกเนี้ยอ่ะเล่นไปดิ มันเป็นแกะเพลงที่มันเป็นเพลงฮิตเพลงอมตะอะไรเงี้ย แต่พวกนี้มันจะใช้ได้ตลอดแหละเออ
เรียกง่ายๆว่าเพลงที่ คือใช้ฝีมือใช้ศักยภาพความเป็นนักดนตรีหน่อย ไม่ใช่แบบทั้งเพลงแม่งตีคอร์ดเดียว
เออ
แล้วมึงจะฝึกพัฒนาฝีมือเป็นสิบปีไปทำไมใช่ไหม
เออ เออ
เล่นมาเป็นสิบปีสรุปคือให้เล่นคอร์ดเดียว เล่นคอร์ดเดียวมันก็ ไอคนอื่นแม่งก็บอกให้ fill ด้วยใช่ไหม
ฟิล
มึงตีคอร์ดเดียวแล้วมึง fill ดิ
feel ไม่ได้อะแล้ว feel ไงอ่ะแล้วกูมันอะไรแม่งเพลงกูอยู่คอร์ดเดียวไอ้เหี้ย
ไอเรื่องนี้คือยังไงวะ
เพลงมันมีอยู่คอร์ดเดียวกูจะมันยังไงวะ จะให้กูมันยังไงมันไม่มันอะดิ
เออ
มันไม่ใช่แบบโอ้โห แนวแบบที่เราอยากจะเล่นอะไรเงี้ย
อืม
เออทำไมมึงไม่แบบให้เล่นแบบ Slayer มาจะได้โยกมันๆอะไรพวกเนี้ยเออแปลกนะคนเราเอ้ย
เออ
มันคิดได้ยังไงวะ
เออสรุปว่าเป็นมือกีตาร์มันก็คือต้องมันก็อยากโซโล่อะ
แล้วก็มีโซโล่บ้างอ่า
อยากได้ใช้เทคนิคบ้าง
แต่เพลงที่เดี๋ยวนี้มันก็มีโซโล่แต่ว่ามันแค่ว่าเราไม่อินอ่ะมันฟังแล้วมันจำไม่ได้อะมันเมโลดี้ไม่ติดหูอ่ะ
ไม่บางแนวที่มึงบอกอะ
เออ
มันไม่มีโซโล่เลยไง
อ้าวงั้น
นอกจากไม่มีโซโล่แล้วแม่งมีคอร์ดเดียวทั้งเพลง
อันนั้นก็เป็นอีกแนว
แล้วใช้ใช้เป็นเป็น sound อย่างเดียว
อ่าแล้วก็มันมันเป็นอีกแนวไงใช่ปะล่ะแต่ทีนี้ว่าไอไอเพลงที่ว่ามีโซโล่ก็มี
นะ อ่า
แต่ทีนี้ว่ามันไม่ติดหูมันฟังแล้วแม่งมันจำยากอ่ะมันมันมันไม่กินใจอ่ะถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นเพลงสมัยก่อนอย่างเงี้ย เพลงอะไรอ่ะ ยกตัวอย่างเพลงพี่เบิร์ดก็ได้อ่ะ
อืม
อะไรชื่อเพลงอะไรวะ ขอบใจจริงๆอะไรสักอย่างเนี่ยอ่าแล้ว
อ๋อพี่เบิร์ดนี่ผมชอบพี่เบิร์ดธงชัยประสงค์สันติ
พี่เบิร์ดใช่ นั่นแหละเพลงน้ำตาฟ้า
อ่า
ไปกันใหญ่แล้วเฮ้ย
คนละเบิร์ดอ่ะ
คนละเบิร์ดแล้ว อ่ะลองไปฟังโซโล่เพลงสมัยก่อนอ่ะมันก็จะแบบเออมันมันฟังแล้วมันเศร้ามันก็เศร้าเลยนะมันแบบมันเข้าไงมันฟังแล้วมันเออประทับใจอ่ะแล้วมันจะจำเลยจำได้ง่ายแล้วเราก็อยากจะแกะอยากจะเล่นอะไรเงี้ย
อืม
เล่นอะไรที่มันฟังแล้วมันเออมันเพราะเอ้ยมัน ฟังอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ บางคนอาจจะไม่ชอบอย่างนี้ก็ได้
อืม
อันนี้คือพูดถึงส่วนตัวไง เออแต่สำหรับคนที่จะมาเล่นดนตรีแล้ว ถ้าเราชอบอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่นี่นี่คือเราไม่ชอบไง
อืม
เออเราไม่ชอบก็จะพูดในมุมนี้แบบว่าถ้าเกิดมึงคิดเหมือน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 กูเนี่ย เออไอ้อย่างแม่ง อ่ะ
ก็ถือว่ามาพูดความเป็นจริงเบื้องหลังไม่ได้แบบว่าเป็นนักดนตรีแล้วมันจะโอ้ยมันง่ายมันสวยงามมัน้สนุกอะไรอย่างเงี้ย
เออความเป็นจริงอ่ะ โอ ไม่ง่ายหรอกแม่งเครียดเพราะว่าแม่งแกะเพลงเยอะนี่แหละ อย่าไปแกะเลยเพลงอ่ะเพลงทุกวันนี้แม่ง
อ้าว
<laughs> อย่าไปต้องแกะเฮียเราเพลงหนึ่งแม่ง เอาจริงๆบางเพลงแม่งฟังอยู่ท่อนเดียวมึงก็เล่นท่อนเดียวไปเลย
อืม
ไม่ต้องไปเล่นแม่งทั้งเพลงเล่น เล่นไปอีก อาทิตย์สองอาทิตย์แม่งเลิกทิ้งแล้วไม่เล่นกันแล้วเลิกจบ
เพลงใหม่มันมาตลอดเวลา
อ่ะเพลงแม่งก็มาตลอดแม่งก็ฮิตอยู่แม่งท่อนเดียวมันก็เล่นเป็นท่อนๆไปอย่าไปแกะแม่งเยอะแยะ
อืม
เอออันนี้แม่งโอ้โหต้องมานั่งแกะนั่งเล่นกันโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่เจอเรื่องเครียด
ทั้งเพลงแม่งรออยู่ท่อนเดียวเดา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  <laughs> จึกจึกจึกเฮียอะไรก็ไม่รู้เออแม่งก็รออยู่ท่อนเนี้ยมึงก็เล่นแค่ท่อนนั้นพอ
เออคนเขาชอบ
เออก็เล่นแค่ท่อนนี้ชอบไงไม่แกะทำเฮียทั้งเพลงเล่นไปแป๊บนึงเลิก
คนเขารอรอจ้องช่องนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
หายไป หายไปแล้ว หายไปแล้ว ก็มีแค่นั้นอย่าไปอย่าไปซีเรียสกับไอเพลงพวกนี้ถ้าจะเล่นก็เล่นแบบ อ่าเพลงอมตะเพลงเพราะเนี่ยเล่นให้ดี
มา
เพลงพวกนี้ต้องเออเราต้องเล่นให้ให้เนียน
อืม
เล่นยังไงก็แหมประทับใจคนใช่ไหม อันนี้พูดในมุมแบบ
อันนี้คือความรู้สึกจากใจจริงของพอคนที่เล่นดนตรีอาชีพไปนานๆเนี่ยมันจะเจออย่างเงี้ย
ความชอบส่วนตัวเลยนะ เออ เออ ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่ง ก็ เอาว่าตรงๆคือเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาเนี้ยนะก็ฟังมาเยอะ แต่ว่า กูไม่เคยเล่นอาชีพแบบมึงเยอะๆไง
อ่า อ่า
แต่ก็ฟังมาเยอะแล้ว
อ่า
อะอยากอยากให้
ปัญหาอะไร
พูดถึงแล้วหน่อย
อ่า
ทั้งในมุมของมึงแล้วก็ที่ที่เจอมาเนี่ย
อ่า
มันมีเรื่อง ไปอไปอะไรแล้วก็ตัดราคาเนี่ย
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้แม่งรู้ๆกันอยู่คนเล่นดนตรีอ่ะไอ้สำหรับไอ้คนที่จะเข้ามาเนี่ยสมมติว่ามึงทำวงมามึงก็
อ่าอ่าทำวงมานะ
กูอยากเล่นนะอะไรอย่างเงี้ย ผมได้เท่านี้ก็เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันทุเรศอ่ะอย่าอย่าไปทำเลย ผมทำไม่ดีหรอกเสีย คือเล่นเราก็ต้องแบบโอ้โหเราเป็นนักดนตรีเฮียมึงฝึกมากี่ปีกว่าจะได้เล่นอ่ะมันก็ต้อง มันเขาเรียกอะไรอ่ะความสามารถอ่ะเฮียมันเป็นเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะเล่นดนตรีนะมึงต้องฝึกฝนนะไม่ใช่แบบ
อืม
ไอ้เฮียจับผึ่งเล่นได้เลยเงี้ยมึงพอมึงเล่นได้พวกมึงจะอยากได้เล่นอยากจะมีงานทำ ไปตัดราคากันอย่าไปทำ
อืม เราก็เข้าใจอะอยากได้งานแต่ว่า
เออ
ถามอันนี้ถ้าเป็นการเป็นงานหน่อยถามว่าไอ้การตัดราคากันเนี่ยจริงๆในระยะสั้นมันอาจจะได้งานอะ แต่ในภาพรวมๆอะ ไอ้วงการคนที่เขาเล่นดนตรีอะ มันมันช่วยส่งเสริมให้ให้ทุกคนอะรายได้ดีไหม พอยิ่งต่างคนต่างตัดต่างคนต่างตัดอย่างเงี้ย
มันก็รายได้มันก็เฮี้ยไปเรื่อยนะครับ
อ่า
มันก็ไม่ดีอ่ะ อ่าจริงๆ ไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ดีคือไอ้เรื่องพวกนี้เห็นมันแม่งเถียงกันมาไม่รู้จะยังไงละ
อืม
ก็ไม่ยอมมันไง
อ่า
ก็อย่าเสือกยอมร้านแม่งชอบสิ
<laughs> ก็ชอบไง
ถูกไอ้เหี้ย
ถ้ากูเปิดแล้วเอ้ยมันก็เล่นชั่วโมงครึ่งเท่ากันแต่ทำไมเอ้ยอันนี้ถูกกว่าเว้ยก็ก็เอาถูก
เออ เอาเล่นเท่ากัน เหมือนกับโอ้โห
แต่อย่าลืมนะครับถึงถูกไปอ่ะ วันหนึ่งร้านเขาเบื่อเขาก็เปลี่ยนคุณได้นะ
อ่า
เขาอาจจะเอาคนวงใหม่ที่
ถูกกว่าอีกไอ้เหี้ยนั่นเสือก
อาจจะถูกกว่า
เสือกตัดถูกกว่ามึงอีกเอ้า
อาจจะเจอตัดเข้าไปอีกมันจะทำไปเพื่ออะไร
เอ้าผมสองร้อยกูเล่นแล้วอ้าวมึงเรียบร้อย
อ่าถ้างั้นถ้าแบบว่า มีวิธีแก้ปัญหาไหม
วิธีแก้โอ้โหเรื่องนี้พูดยากเลยมันอยู่ที่จิตสำนึกเลยอ่ะ ก็คือแก้ปัญหาง่ายเลยมึงก็อย่าเล่นเลย อย่าไปเล่น อย่าไปเล่นกัน
<laughs> เขาจะเอาอะไรกินวะ
เออทุกวันนี้แม่งเยอะแยะหมดแล้วไปทำอย่างอื่นมันก็ได้ปลูกข้าวโพด
เออ
หักข้าวโพดขนดินปลูกอะไรเงี้ยไปทำอย่างอื่นเถอะไอ้เหี้ยอย่าไปเล่นเลย
เออ เออ
เล่นกันแล้วก็โอ้โหมา พอพูดความจริงแม่งก็รับกันไม่ได้อะไรเงี้ยเออคนแม่งก็เป็นซะอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นความจริง อืม
เออ มันมันมีเยอะอ่ะเดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวจะพูดมาพูดเรื่อยๆแหละมาให้ฟังกันแบบเบื้องหลังมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเล่นดนตรีกันนะ
ยังจะมาอีกเหรอ
มา นี่นี่ยังแบบมีอีกเยอะนะเออนี่เรามาคุยให้ฟังสนุกสนุกฟังแบบคลายเครียดก็ได้ฟัง
เออ
ฟังแล้วเครียดก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ถ้าใครเจอก็
แล้วแต่คนคนฟัง
นะช่วยอวยพร
เออ
ขอให้รวย นะช่วยเอาน้ำสาดมัน
เออ เออ อันนี้พูดเรื่องจริงไง เราพูดเรื่องจริงแล้วแหละแหม ครับเล่นมาแล้วเราก็รู้ไงว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ว่าคนมันจะ
อืม
อาจจะคิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ในส่วนตัวที่เจอมาก็ก็เป็นอย่างนี้แหละอันนี้พูดแบบความเป็นจริงอะ
อ่า ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้คิดแบบเนี้ย
เออ
เคยเจอประสบการณ์แบบเนี้ยลองมาเล่าสู่กันฟังพิมพ์คอมเมนต์มา
ใช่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 
ให้ฟังหน่อยก็ได้ว่าเป็นยังไงบ้าง
เออนั่นแหละหรือคนที่อยากจะเล่นก็แบบ เออเลิกเล่นไปกันเลยก็ได้นะมันไม่ดีหรอกอย่าไปเล่นกันเลยดนตรีอะ เล่นอยู่กับบ้านดีกว่ามีความสุขกว่า
มึงก็ใช่คน <laughs> เลิกเล่นอย่างเดียวเลย
<laughs> อ้าวจะมาเล่นทำเหี้ยอะไรเล่นแล้วมาตัดราคากัน <laughs> ก็แม่งไม่ต้องเล่น
เออถ้าถ้าเล่นแล้วแต่ราคาเนี่ยไม่ใช่อะ
เออจะแล้วแต่ราคาอย่าไปเล่นเลย
แต่มาแข่งฝีมือกันเนี่ยเออมันวัดกันไปเลยอย่างนั้นอ่ะดีกว่าอีก
อ่า ใช่ใช่อย่างนั้นดีกว่าใช่ใช่ เออเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันเจ็ดวันเจ็ดวงสมัยเนี้ย
เจ็ดวันเจ็ดวงเพลงไม่ซ้ำ
อ่า ก็เล่นเหมือนกันแม่งกันทุกวงอ่ะเปลี่ยนกันแค่เปลี่ยนวงเพลงมันก็เล่นมันก็เหมือนเหมือนกันอ่ะส่วนมากแม่งก็ทั้งนั้น
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เออเจ็ดวันเจ็ดวง
แต่มันก็จะมีวงที่เขา
ร้องแม่งเพลงเดิมอะ
วงที่เขามี character ส่วนตัวแบบว่าเฮ้ยวงนี้แม่ง เล่นดีมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแนวทางของตัวเองชัดเจนอะไรพวกเนี้ยวงพวกเนี้ยจะเรียกราคาดีมาก
อืม
อ่าอันนี้รู้จักอยู่วงหนึ่งขอโปรโมทหน่อย ชื่อวงอีเจ้ยครับเคยไปเจอกันแล้วน้องมือกีตาร์นี่เก่งมาก จัด sound อะไรดีทุกอย่างเลยลองไปหาฟังกันดูวงอีเจ้ยแบนด์นะครับ
อืมเขาเขารู้จักมึงเปล่า
เอ้ยรู้จักกันก็คุยกันวันนั้นไปไปเขาไปเล่นที่ร้านเนี่ยเล่นคู่กันนี่แหละ ต้องยอมรับเลยน้องเก่งมากเก่งทั้งวงอ่ะเออทำเพลงแบบว่า arrange เพลงขึ้นมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยที่ อันเนี้ยคือมันเป็นข้อแตกต่างไงคือว่าเป็นเพลงอาจจะเป็นเพลงเดียวกันที่ว่าเล่นกันเหมือนกันทุกวงอ่ะแต่ของวงน้องนี่เขาแบบทำมาดีไง arrange เนี่ยวงอีเจ้ยแบนด์นะครับเออลองไปฟังกันดู แต่ว่าทั่วไปที่ผมเห็นนี่ส่วนมากก็แม่งก็เล่นเหมือนๆกันแหละเจ็ดวันเจ็ดวงก็ไอ้เหี้ยครับ เล่นเพลงเหมือนกันทุกวันน่ะ
เดิม
เหมือนเดิม จะไม่เหมือนยังไงเฮ้ยมันก็เล่นเหมือนกัน
อืม
แล้วจะมีทำห่าอะไรเจ็ดวันเจ็ดวงแทนที่จะมีแบบเออวันนี้แนวนี้นะเออเป็นแนวแนวไป
อืมคิดยังไงกับเรื่องเนี้ยอ่าก็ร้องซ้ำอยู่นั่นแหละ
เออ คิดยังไงไม่ได้อะมันทุกวันนี้บ้านเขาเรียกมันก็เล่นกันอย่างนี้ไง
อืม
ทำอะไรได้เราเราตัวคนเดียวเนี่ยก็ได้ได้พูดอย่างเงี้ยเออก็ได้พูดให้ฟังอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า เอออาจจะมีเพื่อนๆหน่อยก็แบบว่าเอ้ยเราลองทำวงเป็นสไตล์วงนี้หา อะไรที่ว่ามันแตกต่างเออฉีกจากวงอื่นเออให้มันแบบ ดูให้แล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันอะ เอออย่าไปทำอะไรเหมือนเหมือนกันนะฉีกต้องต้องฉีก อ่า นี่ ที่โปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวจะฉีกวงการ
อะไรวะ
รอติดตามกันให้ดู
กูยังไม่รู้เลยอะไรวะเนี่ย
นี่เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะตั้งวงกันเนี่ย
อ๋อตั้งวงนะ
ใช่
เนี่ยนะตั้งวงนะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปรำกันแล้ว
อ่า อืม
คอยติดตามให้ดี
อืม
อ่าเป็นฉีกวงการ อ่า ต้องคอยติดตามกันนะครับ จะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้
แค่นี้นะ
เออเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีอีกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก
อืม อ่า
อ่าสำหรับคลิปนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้แค่นั้นแหละ อ่าแล้วอาจจะมีเรื่องดนตรีมาแทรกอะไรก็เดี๋ยวให้ว่ากันอีกคลิป
อืม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ มาเจอกัน
ไม่เจออะเฮีย
นะเออแล้ว
กูพอแล้ว
แล้วก็ทำมึงอะ
โอเค